ของแท้เขาไม่ทำกัน
ซี เอ็ม ของแท้ของปลอมจากจีนเลย
แตกว่าไม่แตกโอ้โห
ซี เอ็ม จากจีน
ซี เอ็ม จากตีนโอ้ my god เกือบแตก เฮ้ยเกือบแตก มาละ เรียบร้อยโดนเดี๋ยวได้ได้ได้โดนลบ cooldown แน่ๆ ติดลบ cooldown ไว้เพื่อน แตก นะครับตอนนี้เราก็ทำการกระทืบเจ้าหมอนี่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Blox Fruits นะแล้ววันนี้เราจะมาล่าค่าหัวให้ egg one Star Channel นะครับก็เออตอนนี้ครับเราก็เขาก็ใช้ผลโมจิแล้วนะแล้วผมเนี่ยก็เผาเงือก tier สองหรือ tier สามนะเออนะครับโอเคนายทำอะไร เรียบร้อยนายแตกนายแตกนายแตก ปึกนะครับนี่มาหนึ่งคิวแล้วนะครับตึงๆมาแล้วครับหนึ่งคิวนะเฮ้ยเพื่อน รู้สึกว่าจะไม่มีคนออกให้ พี พี แล้วนะนายเอาปะ น่าถ้าจะเอาครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็น เออใช่เอาครับตึงๆเลย บันเทิงเลยเพื่อน อืม very good เปิดเผาไซบอกก็เปิดเคนไม่ได้ครับ เอ้ยกดผิดครับผมอืม เจ้านี่ก่อนนะ บอกเขานะ นายนี่ก็ตึงใช้ได้เหมือนกันนะเพื่อน รู้สึกว่าขนน้ำแข็งไม่ตื่นสัก skill ด้วยไม่ตื่นสัก skill เลยไม่ตื่นสัก skill my god เดี๋ยวผมก็ขอเวลาจูก่อนนะครับปุ๊บ โอ้ไม่จำเป็นครับตอนนี้เขาเล่นสายผลนะครับเจ้าหมอนี่โอ้ไม่นะผมพลาด ปุ๊บปุ๊บเปิดเคนได้อ่ะ ไม่ได้กด โดนจ้วงคอต่ออู้ อู้อู้เมื่อกี้เปิดเคนได้แล้วอะแต่ว่ามันก็กัน skill ได้นิดนึงเพราะก็โดนตัดเคน โดนเพื่อนโดนตบเอ้า เอ้ยคนนี้ก็ตึงนะเนี่ยเข้าเท่าไหร่เนี่ย ถ้าจะเยอะนะเอ้ยน้อยอยู่นะ น่าจะน่าจะเกิดจากว่า เขาน่าจะตึงเพราะว่าอยู่ไพเรตเขาน่าจะแบบสามสิบ เอ็ม อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับใครจะไปรู้ ปัดตกแตกนะครับเรียบร้อยนะครับแตกอีกหนึ่งคิวนะครับแล้วก็ไปต่อกันนะครับสวยแล้วก็เหมือนว่าจะมีอีกหนึ่งคิวนะครับแต่ว่า X วันสตาร์ไม่มีฮาคิ วี สอง นะครับ ก็ผมก็เดาๆไปมั่วๆครับเดี๋ยวเผื่อเขาอาจจะเป็นเวลตันก็ได้ มามาเดี๋ยวเราไป น่าจะน่าน่าจะนึกว่าตรงนี้เป็นที่ทำหมัดหมัดก๊อตนะครับว่าแล้วต้องหลงครับตอนตอนที่ผม จะไปเอาหมัดก๊อตผมก็หลงแบบนี้แหละ ไม่ได้เปิด พี พี ว้าวสุดยอด มามามาเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเรารีตัวอนุญาตรีตัวก่อนเพื่อความรวดเร็วทันใจอ่ะ X วันสตาร์ก็ เจ็ดจุดห้า นะครับแล้วก็เหมือนมีศัตรูเจออีกหนึ่งคนครับเจออีกหนึ่งคนแล้วครับ เปิดเปิดเฮ้ยเปิดโอเคสวยเพื่อน สวยเพื่อน เอ้าเผลอเปิดเผาไปครับชินกับเผามนุษย์ไปหน่อยครับผมชินกับเผามนุษย์เฮ้ยเพื่อนในเปิดเคนเป็นด้วย เดี๋ยวใหม่นี่มานี่มานี่ ขโมยโบมาเรียบร้อยโดนไปครับโดนปัดตกล่วงล่วงครับเรียบร้อยครับก็แตกอีกหนึ่งคิวนะครับ โอ้ my god ส่วนเจ้าไซบอกนายใจจะเอาปะ น่าจะไม่เอาสภาพแล้วไม่เอาเออใช่ครับเขาปิด พี พี ตอนนี้นะครับผมผมได้รับเป้าหมายมานะครับให้กรรมการฟาร์มเงินด้วยนะดูเงินของเจ้าเอ็กวันสตาร์สิครับโอ้ my god ไม่ถึงล้านครับเดี๋ยวผมจะมาช่วยเขาฟาร์มกันดีกว่าครับ
เยอะมาก
โอเคงั้นเราจะฟาร์มผลอะไรดีโมจิหรือว่าอีคอ นี่ combo นะครับประมาณนี้เลยนะเออผมไม่ได้บอก combo ไปเพราะผมล่าค่าหัวให้ อี ดี จี วัน เอ็กซ์ Star นะครับเอามาเอาไปอืมโดน โอ้ มานะครับผมต้องมีสตินิดนึงนะเดี๋ยวเราจะเร่ง speed คลิปนะครับ ก็ตอนนี้ครับเราก็ต้องยกยังปิดฉากนะครับแล้วก็อุ้มออกมาไม่โดน เรียบร้อยนะครับได้มาแล้วนะครับเงินโอเคแต่ก็ได้ไม่เยอะมากนะครับคูณสองมีคูณสองวันนี้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยคูณสองมาร์ทโอ้โหตึงจัด นะครับตอนนี้เนี่ยจะมีคน พี พี หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราทำการย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะครับ let's go ก็นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มาอีกหนึ่งเซิร์ฟแล้วนะ นายเปิดแบบสภาพแล้วไม่เปิด <laughs> มานะครับตอนนี้เราก็ทำการกระทืบเจ้าหมอนี่นะครับ โอ้ย ก็เกิน oh my god เจ้าของมานี่นะ อืมใช่ ใช่ในเปิดเพนเคนเป็นด้วยสุดยอดเลยเพื่อน สู้กับฉันหน่อยดีเฮ้ยเห็นฉันเป็นอากาศนี่ไงเพื่อน เห็นฉันเป็นอากาศเหรอ ได้ถ้าเห็นฉันเป็นอากาศก็ได้ เอ้ามันไม่โดนอ่ะ ไม่โดน เอาไว้ เออน่าจะต้องเล่นจังหวะตอนนี้นั้น ว้าว epic มาก combo นาย ตอนแรกว่านะใน V V skill นั้นก็ ไม่โดน ไม่โดนสัก skill very good เรียบร้อย บอกเลยเมื่อกี้ฉันเปิดเคนเป็นนะเพื่อนเอ้ย
ขี้
จังหวะผิดจังหวะไปหน่อย อึ๊บเอาดิสวยเข้าหัวเท่าไหร่เนี่ย ซี เอ็ม เหรอ ซี เอ็ม ก็ตึงได้ไง เอ้า ฉันมาผิดตัว แต่ ซี เอ็ม จริงปะเออ ซี เอ็ม จริงของแท้ ของแท้เขาไม่ทำกัน
ซี เอ็ม ของแท้ของปลอมจากจีนเลย
แตกว่าไม่แตกโอ้โห
ซี เอ็ม จากจีน
ซี เอ็ม จากจีนโอ้ my god เกือบแตก เฮ้ยเกือบแตกเอ้ยผมรอด เกือบแตกเมื่อกี้อะเรื่องเหลือพันเดียวโอ้ ดีนะเอ็กดาบคู่ทันไม่งั้นได้ตุยแน่ๆเอาจริงดิเพื่อนผมบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ผมยังไม่มีเกาะเลยนะมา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  ยิงนกคาบูชาไป
What the fuck?
โอ้ my god มาละ เรียบร้อยโดนเดี๋ยวได้ได้ได้โดนลบ cooldown แน่ๆ ติดลบ cooldown ไว้เพื่อน แตกอือสุดจัดครับอันนี้นะครับเป็นข้อดีของการ combo ผลโมจินะครับก็คือแนะนำว่าถ้าเราอยากจะหลบ skill C แบบอยากได้ cooldown นานๆกับโมจินะครับเพราะว่าแนะนำว่าน่าจะเป็นแบบ เวลาที่เขาโมจิกำลังจะทุ่มนะครับ skill C เนี่ยให้เราทำการเปิดเผ่านะอย่าเพิ่งเปิดตอน มีมีใครเปิด พี พี ไหม มีใครเปิดปะ ไม่มีใครเปิดสักคนนะครับ very good ไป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 ต่อนะครับไปต่อกับอีคิวนึงนะครับเอ่อ แล้วเมื่อกี้ฉันเห็นด้วยเมื่อกี้ฉันเห็นนะว่าว่านาย มาแล้วเพื่อน มาเอาดิกดชาร์จรัวๆค้างรัวๆเพื่อนเนี่ยเอาดิเอาดิดาบคู่เอาดิดาบคู่เอาดิดาบคู่ตึงๆ อืมเหมือนมีคนจะมาแจมเยอะเลยฮะโดยเฉพาะเผ่าไซนะครับเผ่าไซอืมใช่เปลี่ยนเป้าหมายเลยดีกว่าครับเป็นเผ่าไซดีกว่านะ แต่เผ่าไซก็ ตามนั้นเลยเผ่าไซนี่น่าจะ อู้อู้ ใครบ้างเนี่ยใครติดคิวบ้างอ่านี่เปิด พี พี ครับ อิเล็กโตเหมือนกันเลย ปุ๊บอืมโดนสวย น่าเสียดายครับเพราะว่าหลานเพื่อนผมไม่มีก๊อตนะถ้าถ้ามีนี่ใช้ไปนานแล้ว โดน โดนเอาดิเอาดิ แต่ถ้าว่าถ้าถ้าแบบถ้าผมมี วี สี่ ก็แบบดีกว่านี้นะเพราะมันจะได้แบบมันๆเลยอะเปิด วี สี่ ไปก่อนครับเพื่อเอาเอาเทียครับ <laughs> เอาเทียนะครับไม่ได้เอาแบบ เราเกตกงเกตนะครับ นี่เนี่ยปัดตกรัวๆปัดตกรัวๆตอนนี้ผมเน้น skill ผมเน้น skill ครับ skill ทุก skill มี damage มีค่าทุก skill ทุก skill มีค่าครับ โอเค ไอ้นี่ก็อืมอีกหนึ่งคนนายก็อีกหนึ่งคนเพื่อนมานี่มานี่ แตกอีกหนึ่งครับสวย แล้วนายอะใส่ ใส่ในในแตกไปแล้วเหรอเบคอนไปทำอะไรข้างบน เบคอนไปทำอะไรข้างบน เบคอนไปทำอะไรข้างบนลอยตอบจนมา เรียบร้อยนายตีนายหนีฉันไม่ทันหรอกเพื่อน นายหนีฉันไม่ทันหรอก <laughs> เมื่อกี้แม็กมาทำอะไรอะแม็กมาทำอะไรอะ เกมปิง เรียบร้อยครับแตกเอาปะไม่เอาครับ โอเคนะครับน่าจะล่ากันหมดเซิร์ฟแล้วแหละโอ้โหล่ากันจุกๆมาแล้วนะครับเฮ้ย เปิดปะ หลบทันนะนายเนี่ยครับเซิร์ฟนี้เนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟสุดท้ายของผมแล้วนะไปบอกเลย เกมนี้เนี่ยตึงทุกคนนะครับเซิร์ฟนี้ตึงทุกคนนะครับสุดท้ายก็ปิ้วเอ้าเวลต่ำ เปิดปะ ไม่เปิดสักคนครับ very good นึกว่าจะได้แบบเอ้ยเมื่อกี้โปโอ้โห โอ้ my god โป เมื่อกี้ชัดเจนแต่นะครับเมื่อกี้เขาเป็นคนเวลต่ำนะครับก็ไม่ได้เอาอะไรกับเขามากนะแต่ตอนนี้ผมต้องการ พี วี พี นะแต่ว่าไม่เจอคน พี วี พี นะเอาไงดีครับเนี่ย แต่ผมเปลี่ยนหมันเงือกมาแต่ว่าจะหาคน พี วี พี ไม่เจอเลยครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ตึงสุดในเซิร์ฟนะครับเฮ้ยนาย พี พี ป่ะ พี พี หน่อย คอมโบ อะไร อะไรอ่ะเออ พี พี นั่นนะเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ go โอ้ go ไป เพื่อนฮัลโหล เพื่อนเพื่อนไม่ขยับเหรอเอาจริงนะ โอเคเพื่อนนายโดนแล้วละ นายโดนจับเรียบร้อย โอ้โห แตะอีกหนึ่งครับ สวย อืม เปิดว่าแล้วครับ น่าจะเป็นคนที่เข้ามาเกมนี้มาใหม่ๆนะครับ เข้าเกมมาใหม่ๆนะครับ ไม่ได้ เฮ้ย เปิดเคนเก่งเพื่อน แล้วก็เปิดเคนเก่งเหมือนกันนะ แต่เก่งไม่เท่าเรา เอ้า ค้าง ไม่กอดเกมดีครับ เกมดีสุดตึงปุ๊บนายใช้ผลอะไรอ่ะ เฮ้ย จะต้องดูให้ได้ก่อน อืม ใช่ โอเคเขาไม่ เรายังไม่รู้นะครับว่าเขาเล่นสายอะไร แต่ที่รู้ๆเขาไม่ได้เล่นดาบ น่าจะผลแล้วครับ ไม่ไม่โชว์พลังผลให้ฉันดูแล้วไป เอ้ย เหมือนปืนป่ะ ใช่ปืนป่ะ แต่ตอนนี้ไม่รู้หรอกครับ ตอนนี้เขาจะตุยอย่างเดียวละ เออ สวยแตกอีกหนึ่งครับ เอ้ย นายเอาปะ ไม่เอา สุดเลยเพื่อน เอาอีกรอบมึงเปล่า เอาปะอืม โอเค ได้แล้วมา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 อีกรอบหนึ่ง ยิงนกไฟไป นายใช้ผลอะไรเนี่ย ฉันยังไม่รู้เลย ถ้าสายปืน กดกดรัวๆ เอากดรัวๆ กดรัวๆ กดรัวๆ แต่ว่าที่รู้ๆ เราไม่ต้องไปต้องต้องไปเปิดเคนนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องไปเปิดเคนตอนเขาใช้ดาบนะครับ เพราะว่าผมติดเออสวย เฮ้ยอย่าบอกนะเขาให้ค่าหัวผมฟรีอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าอ่ะอย่างน้อยก็ได้ค่าหัวมานะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องมีเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เดี๋ยวสำหรับวันนี้เนี่ย เอ็กซ์ วัน Stark ไปก่อนครับ บายบาย